มืดมาเลยนะครับ น่าจะตกหนักอยู่พอสมควร ดูจากสีนะครับ ตกแรงน่าดูแน่นอน อืม มืดมาเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็แดดจ้าอยู่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มไล่มาแล้วครับผม เห็นไอ้ตรง ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไอ้ตรงแกนนี้ไหมครับ เนี่ยครับ มัน มันเหมือน มันเหมือนเป็นหมุนๆไงไม่รู้ ตอนนี้ก็กำลังเคลื่อนตัวมาแล้วนะครับ เคลื่อนตัวมาเร็วมาก มาลูกใหญ่พอสมควรเลย มาไวมากครับ ฟังจากเสียงลมเนี่ย เคลื่อนตัวเร็วมากเลย